ฟิตเปรี๊ยะสิตามมานะ <laughs> เรื่องฟิตเปรี๊ยะเลยแหละผู้หญิง เอ้า เจ้าไปเฮ็ดมาติเฒ่า พู้นล่ะ ผัวเพิ่นว่า <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ถามกันมาเยอะเหลือเกิน <laughs> ปวดประจำเดือนเฮ็ดจั่งใด หน้าคล้ำหมอง หมองคล้ำ บ่ขาว บ่ผุด บ่พอง <laughs> ช่องคลอดละหลวม บ่ฟิต บ่ <laughs> แบบมันนั่นนะพี่น้อง ใช้งานหลาย <laughs> มันก็ละหลวมคือว่าแหละ <laughs> เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรมาให้พี่น้องไปกระชับนะ รวมถึงว่าปวดประจำเดือนนี่ ไอ้เวลาเป็นประจำเดือนมานี่ เลือดออกเป็นลิ่มเป็นลิ่มนั่น เดี๋ยวเอาสมุนไพรตัวนี้ไปแก้นะ <laughs> ของผู้หญิง ของผู้หญิงเขา ผู้ชายก็เบิ่งได้เด้อ เอาไปบอกแม่บ้านเจ้าของนั่น มันสิได้ฟิตเปรี๊ยะ แบบบ่ต้องไปรีแผลมันดอก <laughs> มันเสียเงินหลายโพด <laughs> รวมถึงกระชับให้มดลูกเขาอู่ มดลูกอยู่โตนะพี่น้อง บ่หย่อนบ่ยานนะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับมดลูกนำนะพี่น้องนะ สูตรนี่สมุนไพรตัวนี้ พร้อมวิธีเฮ็ด วิธีทำ วิธีกิน อีสานบ่เจ้าบอกมาแล้ว สมุนไพรเฮานะพี่น้อง ถ้าคนบ่รู้ก็บ่รู้นะว่าอันนี้คือว่านชักมดลูกนะครับ นี่แหละตัวว่านชักมดลูก ผู้หญิงที่เป็นตามที่ว่ามา ไปหาว่านชักมดลูกมา แล้วก็เฮ็ดไปพร้อมๆ กับอีสานบ่เจ้าได้เลย ได้มาแล้วบ่ ปาด หั่นนะพี่น้อง หั่นแล้วเฮาก็สิปอกเปลือกนะครับ นี่ว่านชักมดลูกตัวแม่สิออกสีขาวๆ นะครับ ถ้าตัวผู้ก็สิออกเป็นสีม่วงๆ ใส่ตัวแม่นะครับ บัดทีนี้เฮาฝานเปลือกนะครับ ก็ฝานไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิเกลี้ยงไม่ลอยพุ้นละ ล้างน้ำให้สะอาดนะพี่น้องนะ ล้างเลยนะครับ นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ล้างเลย เฮาก็สิมาหั่นเป็นท่อนบางนะ เป็นชิ้นบางนะพี่น้องนะ บางๆ เลยนะครับ หั่นเลยนะครับ บางจังซี่นะครับ นี่นะ บัดที่นี่ให้พี่น้องเอาไปตากแดด ตากแดดจักมื้อเดียวพอนะพี่น้อง แห้งบ่แห้งก็ซ่างมัน ขอให้แดดแก่ๆ แน่ เอาแค่มื้อเดียวนะครับ เอาไปตากแดดไว้เนี่ยมื้อเดียว ยังแสบพี่น้อง ไปตากแดดไว้เลยจักมื้อเดียวพอนะครับ บัดที่นี่ขั้นตอนต่อไปสมมุติว่าตากแดดแล้ว เพื่อความรวดเร็ว <laughs> ไปหาขวดโหลหรือขวดอีหยังก็แล้วแต่นะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงขวดโหลไปเลยนะครับ ประมาณหัวหนึ่งนะพี่น้อง ประมาณหัวหนึ่ง เติมเหล้าขาวนะ ประมาณขวดใหญ่หนึ่งนะพี่น้อง เติมขวดใหญ่หนึ่งนะ เติมเบิดเลย ประมาณกับหัวหนึ่งนะครับ ส่ำนี้ก็เบิดวิธีทำ ปิดไว้นะครับ ก็ปิดไว้ซื่อๆ นี่แหละนะครับ แล้วก็ไปตั้งไว้กลางห้องหรือว่าหม่องใดก็ได้ บ่ต้องไปแช่เย็นนะครับ ก็ส่ำนี้แหละวิธีการดอง <laughs> บัดทีนี้ปล่อยไว้7 ถึง 10 วัน 7 ถึง 10 วันที่เราต้องปล่อยมันทิ้งไว้นะครับ <laughs> เว้าไทย ครบกำหนด 7 ถึง 10 มื้อแล้วเขาจังมากินนะพี่น้องนะ นี่วิธีการกินเดี๋ยวสิบอก <laughs> ถ้าผู้ใดเวลาปวดประจำเดือนนะพี่น้องกะตักมากินเลยจากเป๊กหนึ่ง เฮ้อสุดยอด หรือถ้าผู้ใดกินเป็นประจำยามมื้อแลงมื้อละเป๊กก่อนอาหาร ก่อนอาหารนะครับยามมื้อแลง หน้าก็สิขาวใสบ่มีฝ้าเลยนะพี่น้องนะ คนที่กินอันนี้นะ ฝ้านี่บ่มี เพราะว่ามันขับออกเบิดแล้วนะครับ เรื่องฝงเรื่องฝ้า เรื่องกระชับฟิตเปรี๊ยะสิตามมานะ <laughs> เรื่องฟิตเปรี๊ยะเลยแหละผู้หญิง เอ้า เจ้าไปเฮ็ดมาติเฒ่า ผู้ล่ะ ผัวเพิ่นว่า <laughs> นอกจากนั้นแล้ว เรื่องมดลูกหย่อนมดลูกยานนี่บ่ต้องเอ่ยถึงเลยแหละพี่น้อง บ่กล้ามากำมากายกันแล้วกัน บ่เป็นนะพี่น้องนะ ถ้ากินอันนี้เป็นประจำ มื้อละเป๊กยามมื้อแลงอะ ใบหน้าก็สิกลับมาขาวมาผ่อง <laughs> มีน้ำมีนวล หน้าจุบหน้าจุบ เอ้า เฒ่าคือเจ้าคือจังแก้มแดงอ่องตองแท้ มาจุบจักจุบแน่ว่า นี่แหละครับ สมุนไพรบ้านเฮา เฮาเฮ็ดเองด้วยมือเฮา เฮากินเองด้วยโตเฮา ปลอดภัย 100% เพราะว่าทุกคนรู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับ บางคนก็สิถามว่า สิบ่เป็นอีลำยองบ่ สิบ่ติดเหล้าบ่ <laughs> อันนี้กินเพื่อเป็นกระษัยเป็นยานะพี่น้อง เฮาบ่ถึงขนาดนั้น เข้าใจ <laughs> ผู้ใดปวดประจำเดือนอยู่บ่อยๆ หรือว่าอยากให้นั่นมันฟิตมันกระชับเข้ามากะลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง ด้วยสมุนไพรบ้านเฮาเท่านั้นเอง ขอเฮ็ดเป็นประจำ รับรองว่าเปรี๊ยะ พ่อบ้านรู้แล้ว เอาไปบอกเมียเด้อ <laughs> สวัสดีครับ <laughs>